ทุติยญาณวัตถุสูตร เรื่องญาณเจ็ดสิบเจ็ดในปฏิจจสมุปบาท ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงแจกแจงเรื่องญาณหรือญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดให้ภิกษุทั้งหลายฟัง มีสาระสำคัญดังนี้ ในองค์ธรรมแห่งปฏิจจสมุปบาทสิบเอ็ดอย่าง ตั้งแต่ชรามรณะถึงสังขาร แต่ละอย่างมีความรู้เกิดขึ้นได้เจ็ดลักษณะคือ หนึ่ง ความรู้ว่าเพราะชาติเป็นปัจจัย ชราและมรณะจึงมี สอง ความรู้ว่าเมื่อชาติไม่มี ชราและมรณะจึงไม่มี สาม ความรู้แม้ในอดีตก็คือเพราะชาติเป็นปัจจัย ชราและมรณะจึงมี สี่ ความรู้แม้ในอดีตก็คือเมื่อชาติไม่มี ชราและมรณะจึงไม่มี ห้า ความรู้แม้ในอนาคตก็คือเพราะชาติเป็นปัจจัย ชราและมรณะจึงมี หก ความรู้แม้ในอนาคตก็คือ เมื่อชาติไม่มี ชราและมรณะจึงไม่มี เจ็ด ความรู้ว่า ธรรมทิฏฐิญาณหรือความรู้ในปฏิจจสมุปบาทของชาตินั้นมีความสิ้น ความเสื่อม ความคลาย ความดับเป็นธรรมดา จากภพถึงสังขารแต่ละอย่าง ก็มีความรู้เจ็ดลักษณะนี้เกิดขึ้น จึงเท่ากับ สิบเอ็ดคูณเจ็ด เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด สรุปว่า ญาณที่เกิดขึ้นในปฏิจจสมุปบาทนั้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด ก็เป็นความรู้อย่างเดียวกันนี้ และความรู้นั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมทำให้กิเลสสิ้นเสื่อมคลายดับไปได้ ธรรมทิฏฐิญาณ ก็คือยถาภูตญาณ รู้ตามเป็นจริง หรือสัมมาทัศนะ เห็นอย่างถูกต้อง จัดเป็นกังขาวิตรณวิสุทธิ์ ข้ามพ้นความสงสัยเสียได้ จบ ทุติยญาณวัตถุสูตร